ถ้าเพื่อนๆลงฟอนต์อยู่ใน CapCut เยอะ แล้วต้องการที่จะลบฟอนต์ที่เพื่อนๆไม่ต้องการออก จะทำอย่างไรมาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกเช่นเคยครับสำหรับเพื่อนๆที่นิยมที่จะดาวน์โหลดฟอนต์แล้วก็ไปติดตั้งในแอป CapCut นะครับ ซึ่งก็ติดตั้งไปเยอะแยะมากมายแล้ว ไม่รู้ว่าจะลบแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีวิธีจัดการแบบง่ายๆ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องลบแอปพลิเคชัน CapCut ออก แถมโปรเจกต์ยังอยู่ครบถ้วนด้วยนั่นเองครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
วิธีการทำตามนี้ได้เลยครับ ให้เพื่อนๆไปที่โปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งนะครับ จากนั้นไปที่ การพิมพ์ข้อความนะครับ เสร็จแล้วเลือกคำว่าเพิ่มข้อความ ให้เพื่อนๆไปแตะที่คำว่าฟอนต์ซ้ายมือบนตรงนี้ จากนั้นไปส่วนที่คำว่าเพิ่มฟอนต์นะครับ ในส่วนฟอนต์เยอะๆนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงไปใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ผมอยากจะลบแค่บางฟอนต์นะครับสำหรับวิธีการลบนะครับ ง่ายๆเลยก็ให้เพื่อนๆไปแตะที่ฟอนต์ใดฟอนต์หนึ่งค้างเอาไว้นะครับปุ๊บอ่าก็จะมีลักษณะของการลบนะครับ เพื่อนๆอยากจะลบฟอนต์ใดฟอนต์หนึ่งก็ไปติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเลือกอยู่สองฟอนต์ ถ้าอยากจะลบสองฟอนต์เพื่อนๆก็กดคำว่าลบด้านล่างได้เลยนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟอนต์ที่เราเลือกสองอันที่จะทำการลบก็จะหายไปนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะลบทั้งหมดนะครับ ก็กดค้าง เลือกคำว่าเลือกทั้งหมด นะครับ เสร็จแล้วก็กดลบไปได้เลยเนาะปุ๊บ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟอนต์ที่เราทำการติดตั้งลงไปใหม่ใน CapCut ก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่ส่งผลต่อโปรเจกต์เดิมที่เพื่อนๆกำลังทำค้างอยู่นะครับ และหลังจากนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตั้งฟอนต์ไปใหม่ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งฟอนต์เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีง่ายๆสำหรับการลบฟอนต์ที่เพื่อนๆติดตั้งลงไปในแอป CapCut นะครับ ง่ายหรือเปล่าครับเพื่อนๆ คราวนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลบแอป CapCut แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งฟอนต์ใหม่อีกนั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ